ประกอบ นักแสดงนะครับอาปุ๊ปิยมาศโมนยกุลครับ คุณรัศมีแขฟ้าเกื้อล้น น้องก้อยอรัชพรโพธินภากรครับ และน้องบอลชอนธนวัฒน์เชี่ยวอารา ทางผู้กำกับโปรดิวเซอร์นะครับรวมถึงทีมนักแสดงนะครับเอาล่ะให้แต่ละคนเนี่ยนะครับแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าว่ารับบทเป็นใครอะไรยังไงกันบ้างอ่ะเริ่มที่คุณรัศมีแขก่อนครับ
ครับสวัสดีครับรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นนะครับ
ครับ
ในเรื่องรับบทเป็นแรมโบ้ครับ
แรมโบ้ ผิวพรรณแบบนี้อย่างที่บอก
ครับ อ๋อจะบอกไม่ได้เป็นสัปเหร่อนะในเรื่องนะฮะครับ
ผิวขาวแบบนี้ต้องคนจีนสิ
เป็นลูกของจีน
คงจีนแน่นอน
บอกเยอะไม่ได้ ว่าถ้าเล่นแล้วอะไรเดี๋ยวมันจะโป๊ะ
นะครับ โอเคบอลชอนรับบทเป็นใครครับ
สวัสดีครับบอลชอธนวัฒน์ครับรับบทเป็นมะตูมครับ
โอเคนะครับอาปูครับ
อาปูปิยมาศมนยกุลนะคะ ก็เป็นอาม่าของพีพีหรือว่า
ครับ
อาติตีในเรื่องค่ะ
เป็นอาม่าของอาติตีในเรื่องนี้นะครับน้องก้อยครับ
ก้อยรับบทเป็นก้อยค่ะ
ก้อย
คือเปลี่ยนวรรณยุกต์นิดนึงก้อยรับบทเป็นก้อยเป็นตำรวจสาวหนึ่งท่าน
ตอนถ่ายทำเราสับสนไหม
ให้
ว่าก้อยหรือก้อยดีนะอย่างนี้เนาะ
ไปเดาให้ไปเดา
ให้ไปเดาให้ไปเดานะครับมาถึงคุณหมูแล้วก็พี่โต้งของเราบ้างนะครับขอถามพี่โต้งก่อนเลยนะครับให้พูดถึงความทุ่มเทของนักแสดงทุกคนหน่อยนึงในเรื่องนี้ครับ
ให้ไปเดา
ก็ จริงๆเรามีเวอร์ชั่นไต้หวันเป็น benchmark นะฮะว่ามันดีมาก
ครับ
ผมก็เลยบอกคุณหมูและทีมงานทุกคนว่าเราต้องจัดเต็ม คือเราต้องดีในแบบของเราอะฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่เต็มมันเป็นรสชาติแบบไทยๆแล้วทุกคนก็ทำได้แบบ
จ้ะ
โอ้โห
ถึงเครื่องไหม
ถึงเครื่องมากคือผม happy กับตัวหนังมาก แล้วก็เป็นการถ่ายทำที่ทุกคนแบบ
ครับ
ใส่เต็มมาก ผมมีความสุขตอนถ่ายแล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาผมแบบอยากจะฉายเร็วๆที่สุดเลยนะฮะคือดูหมูถ่ายทำงานกับทุกคนแล้วแบบ ผมฟินมากอะคือนี่ขนาดไม่ได้กำกับเองนะ แต่เรามีความสุขมากๆเลย
ครับในฐานะโปรดิวเซอร์
ที่ได้ produce เรื่องนี้ ใช่
ครับผมโอเคพี่หมูครับนอกจากนักแสดงทีมนี้จริงๆมีนักแสดงท่านอื่นอีกถูกไหมครับ
ครับผม
มีใครบ้างครับพี่หมูเล่าให้ฟังหน่อย
เจอนึกถึงพี่เอสนะครับพี่เอส7V
ครับ
ครับเล่นเป็น
พี่เอส 7V
ครับเป็นสารวัตรนะครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็จะมี พี่แอนนาด้วยนะครับ
ครับ
ครับพี่แอนนาเป็น
พี่แอนนาด้วยนะครับ
มาด้วยนะครับเป็นสินแสนะครับ
ครับผม
ก็จะมีพี่อาจตุรงค์ครับ
คุณอาจตุรงค์
ครับก็เป็นตัวละครชื่อเสียโจ้เป็นหัวหน้าแก๊งครับผม
ครับ ก็เรียกว่าเต็มที่เลย
ครับ
และมีตัวละครลับที่ถ้าใครดูแล้วก็อยากให้ช่วยกันเก็บไว้ด้วย
เรา ปิดไว้หน่อย
ดีกว่า
อย่าเพิ่ง spoil กัน
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนได้ไปลุ้นกันในภาพยนตร์นั่นเองนะครับ
ใช่เพราะฉายจริง 20
ใช่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้อาจจะได้ดูกันก่อนในบางกลุ่มนั่นเองนะครับจงดีใจไว้ว่าคุณคือคนกลุ่มแรกในโลกที่ได้ชมจริงๆนะครับใน
แล้วก็ ทำให้คนที่เคยดูต้นฉบับแล้วเนี่ยมาดูเวอร์ชันนี้แล้วก็มีเซอร์ไพรส์ได้ด้วย
ครับ
มีความแปลกใหม่มีความรู้สึกสนุกติดตามได้เช่นกันอะไรเงี้ยครับก็ความท้าทายใหม่ๆของพวกเราเช่นกันครับ
ครับ ครับผม ครับ
ทุกคน
ดู trailer ไปแล้วอ๋องเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะพอนึกออกว่าภาพยนตร์เนี่ยน่าจะออกมาเป็นในแนวรูปแบบไหน แล้วก็ทั้งสองท่านทั้งพีพีทั้งบิวกิ้นเนี่ยจะรับบทอะไร เน้นย้ำนิดนึงดีกว่าตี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 เนี่ยในเรื่องมันเป็นยังไงบ้างครับ แล้วเรา happy แค่ไหนกับบทนี้ครับ
ก็ในเรื่องเล่นเป็นผีครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเลย
จ้ะ
แล้วก็ต้องไปแต่งงานกับเมนในเรื่องครับ แล้วก็คือเมนเนี่ยก็จะมาไขคดีว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่ทำให้ตีตีไม่ไปเกิดเนี่ยคืออะไรครับ
ครับ แล้วเราเป็นไง
ก็ เราเป็นยังไง
ในเรื่องนี้ happy ไหมครับ
ก็ happy อยู่แล้วสิคะทำงานกับบิวกิ้นทำไมต้องไม่ happy ล่ะเนี่ย
มันจึ้ง มันอึ้งไปเลยนะครับบิวกิ้นแล้วครับทำงานกับพีพี happy ไหมเอ่ย
ก็ happy ดีครับผม happy ดีแล้วแต่วันแล้วแต่วันครับ
ทำไมล่ะ
ฮะ
มีวันที่ไม่ happy หรือ happy มากกับ happy น้อย
happy แต่บางวันเขาก็แบบมาใน mood ของความแบบเหมือนกับว่าต่อสู้กับความยากของบทไงแต่หมายถึงว่าโดยรวมก็คือ
จริงจัง
happy ที่เขาผ่านมันไปได้อะไรอย่างเงี้ย
วันนั้นของเดือน
อยู่แล้ว อยู่แล้วพวกเราอยู่แล้ว
แต่มันจะมีวันที่เรา sensitive ไง
ใช่วันที่เราตั้งใจและโฟกัสมากๆนั่นเองนะครับแล้วบทเม่นเองกับเราเป็นยังไงบ้างครับ
ฮะ ก็ผมว่าจริงๆตัวละครเม่นน่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่มันพอจะ relate กับตัวผมเองได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่มันห่างจากตัวมากอะไรเงี้ยทั้ง
ครับ
เรื่องของ character หรือว่าเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ยผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องเวิร์กช็อปมันเยอะมากทั้งกับพี่ๆนักแสดงกับพี่หมูพี่โต้งอะไรทุกคนต้องเข้ามาช่วยกันตลอดรวมถึงเวิร์กช็อปกับ
ครับ ครับ
skill แต่ละ skill ที่มันจะเกิดขึ้นในหนังอะไรเงี้ยใครเห็นใน trailer ก็จะมีแบบแวบๆไม่เห็นบ้างอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับผมก็เรียกว่าสนุกสนานดี
สนุกครับผม
ครับผมก้อยครับเห็นก้อยมาหลายลุคในหลายเรื่องเรื่องนี้จะเห็นก้อยในลุคไหนบ้าง
คือถ้าเห็นจาก teaser อะ
จ้ะ
พี่เม่นเนี่ยเขาจะปลอมตัวเป็นหลายคน
ถูกต้อง
หนูก็น้องๆเขาเลย เพราะว่าเราเป็นสายสืบด้วยกัน
เซตเดียวกัน
ใช่ถามว่าเป็น
มันปลอมไปด้วยกันอย่างนี้เหรอ
ปลอมตัวไปด้วยกัน ถามว่า character ไหน เยอะมาก
เยอะมาก
เดี๋ยวไปดูกันละกันว่ามีกี่ตัว
คุณหมูพยักหน้าอย่างนี้
อืมเยอะ
ใช่เยอะมากจริง
ครับ confirm ครับ confirm
จากคนนี้เลยจากคนนี้
ๆนะครับ จ้า โอเคอาปูครับเป็นตัวแทนทีมนักแสดงฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยดีกว่าครับ
ก็ ไม่ต้องฝากเลยนะคะ เพราะว่าคิดว่ายังไงเนี่ยทุกคนก็ต้องอยากดูอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเป็นวันที่ บิวกิ้นกับพีพีได้มา
จ้ะ
ร่วมหอ
โรง
ลงโรง ภาพยนตร์ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการที่จะเห็นอยู่แล้วก็มาดูกันค่ะว่า
ครับ
ผี ของ ผีของตีตีเนี่ยมันจะแสบมันจะน่ารักมันจะน่าหยิกน่ากัดน่า
ครับ
หอมยังไงก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นสองคนนี้ก็จะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าเมื่อมาเจอกันแล้วไม่ธรรมดา
นี่แน่นะครับวันไหนนะครับบอลชอนครับ
20 มีนาครับ
20 มีนา
ฝากด้วยครับ
ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนนะครับ พี่โต้งครับมีอะไรอยากฝากเพิ่มเติมไหมครับในฐานะโปรดิวเซอร์เรื่องนี้ครับ
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแค่นั้นกับหนังเรื่องนี้แล้วก็ถ้าชอบก็บอกต่อกัน
ครับผมพี่หมูครับ
หวังว่าจะสนุกเฮฮา โหลแล้วก็ได้รับอะไรกลับไปครับนอกเหนือจากความ comedy แล้วรู้สึกว่ามีความซึ้งซาบซึ้งด้วยนะ
นะครับคู่ซีรีส์สุดท้ายของเราครับพี่พีครับ
ก็ฝากเรื่องซองแดงแต่งผีนะครับผมเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพีแล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่บิวกิ้นกับพีเล่นด้วยกันนะครับผม 20 มีนานี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
บิวกิ้นครับปิดท้ายให้เราหน่อยนึง
ครับผมก็ผมว่าเป็น อีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ผม happy มากๆแล้วก็ดีใจมากๆ ที่มีโอกาสได้ทำงานนี้กับทุกๆคนนะครับกับ GDH กับพี่โต้งกับพี่หมูรวมนักแสดงทุกคนนะครับแล้วก็มันมันมากๆจริงๆนะครับตลอดทางที่มันเกิดขึ้นแล้วก็คิดว่าในหนังนี้ก็น่าจะมันไม่แพ้กันยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ
และนี่คือทีมนักแสดงนะครับโปรดิวเซอร์และผู้กำกับของเราขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งครั้งนะครับซองแดงแต่งผีวันนี้ GALA PREMIERE เข้าจริง 20 มีนาคมอย่าลืมไปชมกันให้ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับขอบคุณนักแสดงสมทบด้วยนะครับอาปูแขนะครับน้องก้อยและบอลชอนเดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างก่อนนะครับ เดี๋ยวอยู่บนเวทีกับอ๋องก่อนนะครับพี่หมูพี่โต้งนะครับรวมถึงพีพีบิวกิ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพร่วมกันนะครับ โอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญพี่จีน่าจีนาโอสถศิลป์ครับ ครับคุณสิตมนรัตนาวดีผู้ช่วยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคุณธีรตีพิสาเตวิทสุดประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านปฏิบัติการบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนครับ ขอบพระคุณคุณสิตมนนะครับ และคุณพีรตีพิสาจากบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนนะครับ ลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญคุณพิมนรีน้อยธรรมราช Head of Brand Management Unit บริษัท Advanced Wireless Network จำกัดครับ ขอบพระคุณคุณพิมนรีนะครับ ขอเรียนเชิญครับ คุณบุษรารัตน์อัศรัตนกุล ผู้บริหารสูงสุดฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทบีควิกจำกัดครับ